กรี๊ดสนั่น แอนโทเนีย โพซิ้ว เข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้าย Miss Universe สองพันยี่สิบสาม เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายของการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม รอบตัดสิน Final Competition โดยเริ่มขึ้นในตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา ของวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ณ ประเทศเอลซัลวาดอร์ โดย แอนโทเนีย โพซิ้ว Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม เป็นตัวแทนประเทศไทยขึ้นเวทีประชันความงามเพื่อคว้ามงสามกลับประเทศไทย ล่าสุดเหล่าสาวงามจากแต่ละประเทศได้ขึ้นเดินบนเวทีรอบ final Miss Universe สองพันยี่สิบสาม เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางด้านแอนโทเนียโพซิ้วได้เข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้าย สำหรับสาวงามผู้เข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายได้แก่ เชนนิส ปาลาซิออส ประเทศนิการากัว อาทีเนียเปเรส ประเทศสเปน คาล่ากิลฟู ประเทศปัวโตริโก เจมีล่าอุยรัส ประเทศนามิเบีย ไดอาน่าซิลวา ประเทศเวเนซุเอลา ชเวตาชาดา ประเทศอินเดีย แอนโทเนียโพซิ้ว ประเทศไทย เซเลสวิล ประเทศชิลี จอร์แดนเลวี ประเทศจาไมกา โนเอเลียไวจีที ประเทศสหรัฐอเมริกา เจนการเรต ประเทศเนปาล คามิลาเอสคริเบน ประเทศเปรู อิตซี่พรินเซส ประเทศแคเมรูน คามิลาอเวลล่า ประเทศโคลอมเบีย เอริกาโรบิน ประเทศปากีสถาน โมรายาวิลสัน ประเทศออสเตรเลีย มิเชลดี ประเทศฟิลิปปินส์ มารีนามาเชเต้ ประเทศโปรตุเกส บริวานีโกเวนเดอร์ ประเทศแอฟริกาใต้ ไอซาเบยากาเซียมันโซ ประเทศเอลซัลวาดอร์ ร่วมเชียร์กันต่อในการประกาศผลรอบต่อไป บนเวทีการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ผ่านการถ่ายทอดสด ทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด